เกิดใหม่เป็นนางร้ายที่ไม่เอาพระเอกแล้วค่ะ บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 20 พบคุณนักเขียน มัทนาสุดกายกอดฟ้าประทานไว้ ปากก็พร่ำคำขอโทษไม่หยุด ฟ้าประทานยิ้มอ่อน ปรือตามองมารดา หล่อนไม่ได้โกรธท่านสักนิด เพราะตลอดเวลาที่ทะลุมิติเข้ามาในนิยาย มัทนาดูแลตนเองดีตั้งแต่วันแรกจวบจนวันนี้ ถึงจะเคลือบแฝงไปด้วยความเกลียดชัง ทว่าหล่อนกลับรู้สึกว่าความรักที่มัทนามีให้นั้นเป็นของจริง พัสวีรีบวิ่งเข้ามาช้อนร่างเล็กขึ้นแนบอก หมายพาเจ้าหล่อนไปโรงพยาบาลโดยด่วน ด้วยสภาพตอนนี้ย่ำแย่จนกลัวว่า ฟ้าประทานจะทนต่อพิษบาดแผลไม่ไหว พี่วี เปล่งเสียงได้เพียงเท่านั้น สติก็มืดดับลงทันที ฟ้า อีกครั้งที่มูลี่รู้สึกถึงแรงดึงดูดมหาศาลที่กระชากร่างของหล่อนให้ลอยเคว้งในอากาศ มูลี่ นั่นเสียงใครสักคนที่แสนคุ้นหู มูลี่ ได้ยินป่าไหมลูก มูลี่ เจ้าของชื่อพยายามลืมตา ปรับสายตาอยู่พักหนึ่ง มองคนที่ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ป้าแจ๋ว หล่อนครางเรียกอีกฝ่าย ป้าแจ๋วยิ้มกว้าง โอ๊ย เจ็บจัง ระบมไปทั้งหลังและก้นเลย ลูกไหวไหมมูลี่ ถ้าไม่ไหว เดี๋ยวป่าไปเอารถเข็นผักมาเข็น ไหวๆจ้ะป้าแจ๋ว ถึงจะบอกเช่นนั้น แต่ป้าแจ๋วก็ยังช่วยพยุงร่างอวบอัน ให้นั่งบนเก้าอี้ด้วยความระมัดระวัง มูลี่สะบัดหน้ายังคงมึนงงสับสนกับเรื่องที่เกิดขึ้น หล่อนค่อยๆสำรวจรอบกาย เห็นป้าแจ๋ว ป้าร้านขายข้าว พี่วินมอเตอร์ไซค์แถวๆนั้น และไทยมุงมายืนมุงดูหล่อนเป็นตาเดียว เสียงเล็กๆเสียงหนึ่งดังขึ้น หลังจากหล่อนเรียกสติกลับคืนมาได้ มูลี่หันไปมอง เจ้าแมวน้อยส่งสายตาบ้องแบ้วมาให้ มูลี่เอ้ย เกือบไม่รอดแล้วเอง เพราะเจ้าเหมียวหนีทำแกเกือบตาย ป้าแจ๋วยังตื่นตระหนกตกใจไม่หาย ตอนเห็นเพื่อนร่วมหอพักรุ่นลูกลอยเคว้งสูงก่อนหล่อนกระแทกพื้น นางกระวีกระวาดไปดู คิดว่าหล่อนจะหัวร้างข้างแตก บาดเจ็บสาหัสซะอีก ทว่าสิ่งที่เห็นก็มีเพียงรอยแผลฟกช้ำเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แต่ที่น่าตกใจคือ มูลี่สลบไปเกือบ10 นาที เรียกกู้ภัยมาแล้ว ทว่าเจ้าหล่อนฟื้นขึ้นมาซะก่อน ไม่นานรถกู้ภัยก็มาถึง และพามูลี่ไปส่งโรงพยาบาล เพื่อตรวจร่างกายให้ถี่ถ้วนว่าเป็นอะไรหรือไม่ โชคดีว่าโรงพยาบาลที่ไปใช้ประกันสังคมได้ ไม่อย่างนั้นมูลี่ต้องออกค่ารักษาเองทั้งหมด หล่อนยอมตายคงดีกว่าเสียเงินค่ารักษา ใบหน้าซีดก้มลงมองเจ้าแมวน้อยในตะกร้าที่ป้าเจ้าของร้านข้าวให้มา หญิงสาวตัดสินใจรับเลี้ยงเจ้าแมวตัวนี้ เนื่องจากสงสาร คงพลัดหลงกับแม่ของมัน และเกือบต้องตายแล้ว มูลี่ทอดถอนใจ ทิ้งไหล่และเอนกายพิงเบาะนั่ง ในหัวเอาแต่คิดถึงเรื่องในนิยาย หล่อนรู้แล้วว่าคนที่บงการเรื่องทุกอย่างคือมัทนา ไม่ใช่ฟ้าคราม ตอนที่กำลังสำรวจบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่อยู่ มัทนาส่งข้อความมาบอกว่าลืมของไว้ในห้องใต้ดิน ให้หล่อนลงไปเอาให้หน่อย ด้วยความไม่คิดอะไรจึงเดินไปตามทางที่มัทนาบอก และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ฟ้าประธานโดนลอบทำร้ายหมายเอาชีวิต พัสวี ฟ้าครามและฟ้ารุ่ง พังประตูเข้ามาช่วยได้ทันเวลา พอคิดถึงพัสวี ใจก็บีบอัดรัดแรง เหมือนโดนกรีดด้วยคมมีดจากมือที่มองไม่เห็น แววตาคู่คมวูบไหว ขณะเข้ามาช่วย ตัวสั่น มือเปื้อนเลือด และเสียงที่เรียกชื่อหล่อนอย่างร้อนรน ภาพนั้นยังวนเวียนไม่หายไปไหน คนพี่มองหล่อนในตอนที่กอดไว้แนบอก เสียงหัวใจพัสวีเต้นแรงจนรู้สึกได้ หล่อนรู้ว่าอีกฝ่ายทั้งกลัวและปวดร้าว แต่ก็เต็มไปด้วยความโล่งใจ เมื่อทุกอย่างเดินทางมาถึงบทสิ้นสุด หล่อนและพัสวีรู้ว่าใครคือฆาตกรแล้ว ทว่าก็ไม่คิดว่าเพราะเหตุการณ์นี้ทำให้มูลี่วาร์ปกลับมายังโลกแห่งความจริง มูลี่กลับมาพักยังหอพักของตนเอง หลังจากคุณหมอตรวจร่างกายเรียบร้อย ไม่พบความผิดปกติใดๆ ทั้งร่างกายภายในและสมอง แต่ได้บอกว่าหากมีอาการมึนหัวหรืออาเจียนให้รีบมาหาหมออีกครั้ง หญิงสาวพยักหน้ารับทราบ นั่งรอยาโดยยังกอดตะกร้าเจ้าแมวเหมียวอยู่ตลอดเวลา พอถึงห้องก็ฉีกซองอาหารแมวที่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อให้มันกิน แล้วนั่งดูเจ้าแมวน้อยที่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงมันรอดหรือเปล่า แต่ถ้าปล่อยไปมันคงต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆ ชื่ออะไรดีฮือเรา ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย พอยกดูถึงรู้ว่าเป็นตัวเมีย ชื่อ วีวีก็แล้วกันนะ เหลือบตาสูงคิดครู่หนึ่ง ใจจริงอยากตั้งว่าพัสวี แต่ก็เกรงใจตัวจริง จึงตั้งว่าวีวี ให้มันเป็นตัวแทนของคนที่หล่อนคิดถึงสุดหัวใจ มูลี่นอนลงบนฟูก มองเจ้าแมวเหมียวกินอาหารเปียกอย่างอร็ดอร่อย ในใจก็ยังคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ ข้อสันนิษฐานของพัสวีอาจเป็นความจริง นั่นคือหากหล่อนตายไม่ว่าจะในโลกความจริง หรือโลกนิยาย ก็จะว้าไปอยู่อีกมิติ ทว่ามูลี่เองก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นการฆ่าตัวตายจะว้าไปอีกมิติได้หรือไม่ หล่อนไม่อยากเสี่ยง กลัวจะตายแล้วตายลับ ไม่กลับมาฟื้นอีก แถมไม่ได้เจอพัสวีอีก จะทำยังไงดีเนี่ย อยากกลับไปนิยายอีกครั้งจัง สายตาเลื่อนไปมาอ้อยอิ่งทั่วห้อง ก่อนจะเห็นว่าหนังสือนิยายเรื่องนั้นยังอยู่ในชั้น ยังอ่านไม่จบ มูลี่ถลันไปหน้าชั้นหนังสือ หยิบมันขึ้นมาเปิดหน้ากระดาษ ไล่สายตาอ่านฉากต่อไปที่ยังอ่านค้างอยู่ ปากพึมพำเนื้อหาไปด้วย เท่าที่กวาดสายตาดู แทบไม่มีฉากของพัสวีออกมาอีกเลย นับตั้งแต่กิ่งการและพัสดลลงเอยแต่งงานกัน มีแต่เฉลยว่าคนที่หมายทำร้ายกิ่งการนั้น คือแอนตี้แฟนคลับที่เคยคลั่งรักชายหนุ่มเท่านั้น ส่วนฟ้าประธานในเรื่องก็สะบัดบ๊อบไม่สนใจพัสดลอีก โดยคิดว่าตนเองมีดีพอ โดยไม่ต้องง้อผู้ชายที่ไม่ได้รัก มูลี่ยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อฉากสุดท้าย นักเขียนยังใจดี มีฉากการปรากฏตัวของพัสวีในตอนจบ ที่ตัวละครทุกตัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ทว่าไม่มีครอบครัวอมรวิมานเลิศล่า และไม่ได้กล่าวถึงฟ้าประธานอีกเลย แต่แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว อย่างน้อยมูลี่ก็ได้พบตัวละครพัสวี ในฉากสุดท้ายของเรื่อง ที่บรรทัดสุดท้ายมีตัวอักษรคำว่า จบบริบูรณ์อยู่ ใช้เวลานานหลายชั่วโมงกว่าจะอ่านนิยายทั้งเรื่องจบ แม้มันจะจบด้วยความสวยงาม ทว่าคิ้วที่พาดบนหน้ามูลี่ก็ยังขมวดมุ่น แล้วเรื่องราวของฟ้าประธานมันถึงดูผิดแปลกไปจากนิยายขนาดนั้น ถึงนักเขียนจะไม่ได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ของฟ้าประธานกับครอบครัวให้ได้รู้ แต่คนอ่านอย่างหล่อนก็ทราบได้ผ่านตัวหนังสือว่าฟ้าประธานนั้นมีครอบครัวที่แสนสุข ไม่ใช่ครอบครัวที่หมายจะฆ่าแกงหล่อน เฉกเช่นที่พบเจอมา หรืออันที่จริง เรื่องราวมันยังไม่จบกันแน่ นักเขียนหมายจะเขียนเรื่องราวของตัวละครฟ้าประธานแยกหรือไม่ มูลี่รีบเปิดมือถือกดเข้าไปยังหน้า Facebook เพื่อดูความเคลื่อนไหวของนักเขียนที่หล่อนกดติดตามไว้ แล้วพบว่าอาทิตย์หน้านักเขียนจะไปงานหนังสือ นั่นอาจเป็นโอกาสให้มูลี่ได้รู้เรื่องราวของฟ้าประธานมากขึ้นก็ได้ วันที่มูลี่รอคอยเดินทางมาถึงแล้ว โชคดีที่คิวนักเขียนมาในวันธรรมดาช่วงบ่าย หล่อนจึงลางานมาได้ หญิงสาวกำหนังสือแน่น ขณะเดินเข้าไปยังบูธ ตอนนี้คนไม่ได้พลุกพล่าน และนักเขียนเจ้าของเรื่องก็ไม่ได้มีคนอ่านยืนรุมล้อมแต่อย่างใด สวัสดีค่ะ มูลี่กล่าวทักทายนักเขียนด้วยเสียงสั่นเครือ หล่อนตื่นเต้นจนมือเต็มไปด้วยเหงื่อ คุณนักเขียนแหงนหน้าขึ้นมามองหล่อนด้วยรอยยิ้ม สวัสดีค่ะ เอ่ยทักออกไป ตาของนักเขียนเหลือบไปมองยังของในมือมูลี่ จะขอลายเซ็นหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ยื่นหนังสือนิยายในมือให้ไป สีหน้านักเขียนออกจะแปลกใจเล็กน้อย โห เล่มนี้เก่ามากแล้วนะคะ เกือบ5 ปีแน่ที่เขียนไป เธอยิ้มพูดกลั้วหัวเราะเบาๆ มูลี่ยิ้มแย่ๆ ถึงหล่อนจะชอบอ่านนิยาย แต่ก็เป็นประเภทซื้อของมือสอง ไม่ก็หาตามบูธลดราคา ไม่ค่อยซื้อมือหนึ่ง โดยไม่มีกำลังทรัพย์มากพอ ให้เซ็นชื่อว่าอะไรดีคะ มู หากหล่อนชะงักปากไว้แล้วยิ้มกว้าง ฟ้าประทานอมรวิมานเลิศล่าค่ะ คราวนี้คิ้วของคุณนักเขียนขมวดกว่าเดิม ก่อนจะคลายลงแล้วเปลี่ยนสีหน้าเป็นยิ้มแย้ม ดวงตาสุกสกาวดีใจ ไม่นึกว่าจะมีคนชอบฟ้าประทานขนาดนี้นะคะ หล่อนออกจะร้าย เพราะการเลี้ยงดูด้วยไหมคะ คุณมัทนาสอนให้หล่อนเป็นแบบนั้น นักเขียนสาวชะงักปากกา หากก็ตวัดลายเซ็นจนเสร็จ แล้วยื่นกลับมาให้มูลี่ ฟ้าประทานน่าสงสารออก หล่อนไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณมัทนา และโดนคนที่คิดว่าเป็นแม่เกลียดชังขนาดนั้น ดวงตาภายใต้กรอบแว่นหนาเตอะเบิกโพลง คุณรู้ได้ไงคะ นั่นมันเป็นทรีทเมนต์นิยายที่เธอร่างไว้ในสมุดทว่าไม่ได้นำมันมาใส่ในเล่มจริง เพราะต้องการให้คนอ่านสนใจแค่ตัวละครหลักเท่านั้น ขนาดบรรณาธิการยังไม่รู้เลย แล้วนี่ คุณนักเขียนเชื่อเรื่องทะลุมิติไหมคะ คะ หน้าออกขนาดนั้นคงไม่เชื่อสินะ มูลี่คิด แต่ใครจะเชื่อ คุณเขาไม่เรียกพนักงานรักษาความปลอดภัย ให้ลากตัวออกไปก็บุญแล้ว มูลี่หมายอธิบาย แต่ก็มีแฟนคลับคนอื่นเดินมาซะก่อน หล่อนจึงปลีกตัวไปอีกทาง นั่งรอในร้านอาหาร จวบจนเห็นว่าคุณนักเขียนเดินออกมาจากบูธ หล่อนจึงเดินตามหญิงสาวไป คุณนักเขียนคะ อ้าว คิดว่าคุณกลับแล้ว ยังค่ะ ฉันรอคุณอยู่ มีเรื่องอยากจะคุยด้วยค่ะ ให้ฉันเลี้ยงกาแฟคุณสักแก้วเถอะค่ะ นักเขียนสาวมีท่าทีลังเล เพราะตั้งแต่หญิงตรงหน้าบอกตนเองทะลุมิติได้ ก็แทบอยากกรีดร้องให้คนช่วย เพราะนึกว่าเจอคนบ้า ทว่าสีหน้าและท่าทางที่จริงจังของอีกฝ่ายนั้นทำให้เธอไม่อาจเอ่ยปฏิเสธได้ ลงท้ายนักเขียนก็พยักหน้ารับ ตอนนี้เธอและหล่อนอยู่ในพื้นที่ที่ยังมีคนเดินไปมา หากเกิดอันตรายขึ้นมาจริงๆ ก็คงมีคนเข้ามาช่วยได้ทันท่วงที แต่กาแฟคงไม่ไหวแล้วค่ะ กินไป2แก้วแล้ว ถ้าเป็นเค้กสักก้อนน่าจะดีกว่าค่ะ ได้ค่ะ รับเค้กและเครื่องดื่มกันแล้วก็มานั่งที่มุมร้าน มูลี่ยังคงเงียบ ขณะดูดเครื่องดื่มในแก้ว พอกลืนจนหมดก็เริ่มออกปากเล่าเรื่องทั้งหมดที่ตนเองพบเจอ มูลี่รู้ดีว่าตลอดการเล่า นักเขียนสาวมีสีหน้ากังขา วิตกกังวล และดวงตาสั่นริก ทั้งยังขยับห่างจากหล่อนไปเกือบ2ช่วงแขนได้ แต่หญิงสาวก็ยังนั่งฟังเงียบๆจนจบ ก่อนจะถอนหายใจออกมาหนักๆ สายหน้าเชื่องช้า ดวงตายังสั่นไหวไม่หยุด บอกตรงๆนะคะ ฉัน ไม่เชื่อค่ะ ฉันว่าคุณไปหาหมอหน่อยก็ดีนะคะ นักเขียนสาวทำหน้าเหยเก กำไม้กำมือ ในท่าทางเตรียมพร้อมจะวิ่งหนี หากหล่อนแน่ใจว่าสติสตังมูลี่ไม่ปกติ และเป็นมูลี่บ้างที่ระบายลมหายใจหนักอึ้งออกมา ฉันรู้ดีค่ะว่าคุณคงไม่เชื่อ ตัวฉันเองยังแทบไม่เชื่อเลย แต่ที่ฉันมาเล่าให้คุณฟัง ก็เพื่อจะถามว่าคุณมีแพลนจะเขียนนิยายเรื่องของฟ้าประทานต่อไหมคะ นักเขียนสาวไม่ตอบ หน้าเธอนิ่ง ถ้าคิดว่าจะเขียน ขอให้ยุติได้ไหมคะ ทำไม เสียงนั้นมีความไม่พอใจอยู่ในที หล่อนเป็นใครถึงมาสั่งให้หยุดทำงานที่รัก ฉันยังอยากกลับไปค่ะ กลับไปหาคนที่ฉันรัก ถ้าคุณนักเขียนจะทำเรื่องของฟ้าประทานต่อ ฉันคงกลับไปหาพัสวีไม่ได้ ขอร้องยังไม่ทันจะจบประโยค นักเขียนสาวก็ลุกพรวดออกจากเก้าอี้ ตาจ้องเขม็งมายังมูลี่ที่น่าเสีย ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้จนอินมาก ฉันในฐานะนักเขียนก็ขอบคุณมากค่ะ แต่ฉันว่าคุณควรไปพบจิตแพทย์หน่อยนะคะ เรื่องที่คุณพูดมันบ้าเกินไปค่ะ ขอตัวค่ะ นักเขียนสาวไม่รอให้มู่ลี่หลัง เดินลี่ไปอีกทางจนลับตา หญิงสาวปล่อยไหลทิ้งลงอย่างหมดแรง มูลี่เข้าใจดีทุกอย่าง ใครมาพูดกับตนเช่นนี้ ก็ต้องหาว่าเป็นประสาทไม่ก็บ้านั่นแหละ แต่อย่างน้อยถ้าคุณนักเขียนพอจะสะกิดใจอะไรบ้าง ก็อาจจะไม่เขียนเรื่องราวของฟ้าประทานต่อ แต่หากไม่เป็นเช่นนั้น ชาตินี้หล่อนก็คงไม่ได้พบกับพัสวีอีก ชั่วนิจนิรันดร์